O:IC REPORT
ตายคุณพระจะทำอย่างไรฉันจะทำอย่างไรอยากรักแต่ไม่กล้ามองกลัวมองไปแล้วก็จะโดนของเพราะว่าเธอมีของที่
ลงมาก่อนคนแรกไอ้เม้าส์ยังไม่ลงมาช้ามาก เม้าส์สายมากเขานัด 6:30 ครับ นี่ผมต้องลงมาให้ทีมงานเห็นหน้าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปรายการตื่นมาคุยกับพี่วูดดี้แต่ไอ้เม้าส์ช้าแล้วมันฮึดฮัดซักของในห้องผมก็เลย เรียกไปแล้วเดี๋ยวมา
โทรมาหัวใจ มันเพี้ยนผิดไปสักทุกคำ เงินมาฟังธุรกรรม
ไปรายการตื่นมาคุยครับของพี่วูดดี้ครับวันนี้ต้องเตรียมเสื้อมา2ชุดครับเพราะว่าผมรับคำท้าจากพี่มดดำคชาภาพยาเกครับว่าผมไปทำ Ice Bucket Challenge มาขึ้นมาเร็ว
อ้อนเธอมาเป็นคู่ใจได้ไหมช่วยมาดูแลหัวใจ
ถึงแล้วครับสตูดิโอครับตื่นมาคุย
ยังง่วงเลยครับตอนนี้โอ้โหเช้ามากอะ
นอนกี่โมง
ตี 2ครับ
อ้าวนี่ไงแต่ว่าสำหรับผมอะการงานอะสู้อยู่แล้ว ง่วงกันเลยผมก็สู้แฮ่
ใจมันสู้แต่กายมันไม่สู้แล้ว
ก็ตอนนั้นคืนผมก็นอนไม่ยอมนอนไง
เธอจำไม่จางต้องอ้างว่าใจอ่อนแอ อาการโคม่าหัวใจ
มันเพี้ยนผิดไปซะทุกคำ มันมาฟังธุรกรรมที่ใจฉันมันยื่นไป โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม ตอนนี้หัวใจมันอ่อนเธอมาเป็นคู่ใจได้ไหมช่วยมาดูแลหัวใจ ที่อ่อนแอ
เพลงอะไร
นาที
เพลงอะไรพอแล้วยังกล้าจะร้องต่ออีกเหรอ
พี่ผมตื่นตี 5ให้ก็แค่นี้เหรอ
ตายคุณพระจะทำอย่างไรฉันจะทำอย่างไรอยากรักแต่ไม่กล้ามองกลัวมองไปแล้วก็จะโดนของ
อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะมี Ice Bucket Challenge นี่แหละครับเบื้องหลังฮะทีมงาน กำลังเตรียมทรมานเราสองคนครับปกติเนี่ยบางคนเขาแบบเจอถังน้ำแข็งประมาณแบบ2ถัง3ถังเดี๋ยวถามดีกว่าพี่ วันนี้ผมเจอถังน้ำแข็งทั้งหมดกี่ถัง
15 15ครับ
15ถัง เอาผม15ถังเลยเหรอ โอ้โห เย็นเจี๊ยบเลยอะ ทีมงานช่วยกันศาสตร์พิธีกรช่วยกันศาสตร์เจมดดำเนี่ยเล่นเราแน่ๆ เอาไว้เอามา นี่
เงินมาฟังธุระ
ไม่ถอดหน่อยเหรอ
ฮะ
ไม่ถอดหน่อยเหรอ
เก็บไปขายหนังสือบ้างเตรียมตัว1 2 3
ใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม ตอนนี้หัวใจมันอ้อนเธอมาเป็นคู่ใจ ได้ไหมช่วยมาดูแลหัวใจ ที่อ่อนแอ
เพิ่งเสร็จไปครับ Ice Bucket Challenge ครับโหเย็นมาก แล้วเมาส์เนี่ยเป็นเหยื่อครับของพี่มดดำครับ โดนถอดเสื้อส่วนผมเนี่ย ปากแตกเลยเนี่ย นี่เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่โดนน้ำแล้วตัวสั่น พอตัวสั่นแล้วทีนี้ก็ตอนนั้นก็เข้าไปหาเมาส์ก็เลยแบบโดนไหล่เมาส์ปากแตกเลย เดี๋ยวไปคุยกับพี่มดดำหน่อย มาครับโอ้โหนี้ ขอบคุณมากครับพี่ๆพิธีกรรายการตื่นมาคุยสองพี่น้องมาออกรายการป่วนไหมครับ
คือมาทำไมอ่ะคำถามไปถามเจ้าของรายการที่เจ้าของรายการเขาว่ายังไง
นี่
คือตอนแรกเราก็นึกว่าแค่มาเดินเล่นนะครับแล้วไม่มีอะไรมากก็คือแต่งเพลงสดกลางรายการนี่คุณออกซิงเกิลจริงๆเหรอเนี่ย
ออกซิงเกิล
โอ
จริงจังครับจริงจังอนาคตของแกรมมี่เลยเนี่ยเราสองคน
้ เราเห็น10 ปีที่แล้วก็ยังตัวกระเปียกอยู่เลย
ตัวเด็กๆอยู่เลย
นะ 10 ปีผ่านมาก็ยังนิดนึงนะไม่ได้ใหญ่มาก
มาถามคุณธัญญาคุณธัญญาถามว่าเมื่อกี้คุณธัญญาถามในรายการว่าไงนะเพลงเหล่านี้
อันนี้เพลงเขาจริงๆเหรอ
นี่แจ็คเป็นไงเพลงเราชอบไหม
ตอนนี้ผมกำลังงงอยู่ มึงเป็นหลายอย่างมากเลย เมื่อกี้ร้องเพลงเสร็จมาเป็นพิธีกรอีก โอ้โห คุณนี่สุดยอดมาก
พักก่อนเป็นแขกบ้านใน OIC นี่ต้องซื้อต้องอุดหนุนหน่อยดีกว่านะต้องดาวน์โหลดด้วยนะซิงเกิลชื่อว่าอ๋อแอ
อ้อนแอ
อ้อนแออ้อนแอนะฮะมีวางขายแล้วที่อ้าว
วางขายวันที่ 28 แต่ว่าสั่งจองได้ครับดูดีครับ
ตอนนี้ยอดจองคงจะเยอะแล้วนะ
9 เล่มครับ
เฮ้ยแต่ไม่เมื่อกี้มาออกตื่นมาคุยมีคนจองเพิ่มแล้ว
เยอะมากครับ
โอ้ย
จองเพิ่มแล้ว
2 เล่ม
ได้ครับผม
นี่ก่อนไปเป็นเกียรติกับสองพี่น้องนอนเลยพี่โอ๊ยโอ๊ยหัวใจมันอ้อนแอของพี่ธัญญาเนี่ยแค่เบาๆก็พอเบาๆเจ๊มาได้ไหมนะ
ได้ ได้
เต้นไม่เป็น
ไม่ต้องเต้นด้วยมา โอเคมาโอเค1 2 3โอ๊ยโอ๊ยหัวใจมันอ้อนแอใจมันอ้อนแอใจมันอ้อนแอเธอรู้ไหมเดี๋ยวทุกคนขอบคุณมากครับเดี๋ยวพี่มดดำเดี๋ยวจัดเดี่ยวคนเดียวเลยผมครับมา ทำไมอ่ะ
กูทำไม่เป็น
แล้วทำไมคนอื่นเต้นทำไม
ไฮไลท์ต้องคนเดียว
ไป
ฮะเมาจากกัน
ไอ้บ้า
ฮะคนอื่นเต้นทำไมเราไม่ยอมเต้น
เดี๋ยวโปรโมทนะ
จริงนะ
เอาเลยฮะช่วยกันซื้อหน่อยนะฮะเป็น
นี่
ช่วงนี้มันอกหักอยู่ทั้งคู่นะฮะขอให้แฟนๆ OIC ช่วยกันซื้อเผื่อไปได้ฟินๆก็แอบเพ้อๆว่าฟินไปแล้วกันแม้หนังสือเล่มนี้ แต่ก็ดูไปดูมาไอ้เมาส์นี่ก็ของดีๆนะฮะขาวๆอวบๆนวลๆรสอยู่เหมือนกัน
ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับ
นี่ ไปแล้วสวัสดี
เรียกนะ
ใจ มันเพี้ยนผิดไปสักทุก